สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ กาสำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้องเป็นเช้าวันพุธที่18 มิถุนายน 2568ก็พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระเบือพี่น้องทางอันบ้านนั้นกุดเรือคำ อำเภอวานรจังหวัดสกลนครพามาเบิ่งบรรยากาศตลาด ก็พามาสอบถามราคานํพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็งัวควายก็ บ่หลายพี่น้องแต่ว่ามีคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ราคาก็ถูกๆเด้อพี่น้องงัวเลี้ยง เพิ่นว่าราคาถูกๆว่าซั่นเบิ่งแน่พี่น้องนี่ แม่ลูกเพิ่นว่า13บ่ติ
13,500บอลเป็นเงินครับ
บอนเอาลูกมันบ่นี่
เอาโลดครับ
แต่ละลูกมัน
ลูกมีเด้ครับเด้ครับ
โอ้ ง่อยมันแม่ลูกมันบ่ล่ะ
แม่นครับแม่นสามแม่ลูก
13,500นี่ลูกเพิ่นตัวเถิก นี่ เพิ่นว่าหม่องเอาเลยเด้อเพิ่นว่า 13,500พี่น้อง ราคาขายเลยเพิ่นว่า
24,500
แม่นี่สิสูง103พุ่นล่ะพี่น้องลูกแรกบ่
ลูกสองครับนี่ลูกแรกเพิ่นนี่ครับอีเด้
โอ้นี่ตัวนี้ลูกแรกนี่นี่ตัวลูกตัวที่แรกเพิ่นนี่ลูกสอง 13,500ราคาเอาเนาะ
ครับผม
อันเล่นี่เด้บัดนี่
บอลเป็นเงินกับ11,500ครับ
เห็นแม่เล่นี่11สมเราไปนี่ฮะ
ยังครับยัง
ยังเนาะ11,500พี่น้องแม่นี่แม่เล่ ราคาขายคือกันราคาห้องตัวนี้
ราคาขาย
ขายเนาะมองขายเพิ่นว่า11,500พี่น้องห้อยไตผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์
080
080
747
747
2707ครับ
2707เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาเลยพี่น้อง ราคาพอซื้อเลี้ยงอยู่ เนาะ โอ้นี่ลูกแม่ได้เนาะ ลูกแม่อย่างดี
แม่กันยังแม่อีกอยู่
12ลูกแรก เป็นงัวลูกแรก เพิ่นว่าราคา12,000ว่าซั่นแม่กับลูกนี่อย่างนี้ล่ะนี่อันนี้จักบาทนี่
13,500
โอ้แม่ลูกลูกแม่บ่
จำบ่ได้มันต้องเข้าคู่กันก่อน
โอ้พี่ลูกเพิ่นพี่
น่าจะเป็นลูกเถอะ
ลูกเถิกแม่นเบิดบ่ลูกหลายๆนี่
แม่นเบิด
ป๊าดพี่น้องมึงงัวแม่นมาหลายแท้13หรือ12 13,500นี่ลูกมันนี่เนาะนี่เนาะ อันแม่นี่เด้บัดนี่
แม่นั่นละลูกมันจะได้
กับลูกนี่คือกันเท่าใดนี่
สูงนี่
เออสูงนี่15กับลูกมุนี่แหละพี่น้องนี่ลูกมันนี่ นี่15สูง104อันนี้แม่นี่เด้บัดนี่
ลูกแม่นั่นละ
เท่าใดตัวนี้
15คือกันตัว
โอ้ราคา15นี่พี่น้อง ไล่ละ15 15เบิ่งในลูกกองอีเล่อยู่แม่นี่มีลูกบ่แม่นี่ โอ้ลูกนี่นี่ล่ะนี่ก็15คือกัน
เดี๋ยวที่เขาคู่กันดอก
โอ้พี่น้องและลูกมันสิซ้ำกันนั่นล่ะเอาตัวไหนก็ได้นี่
ว่าอย่าเอาตัวใดก็ได้
บ่ <laughs> มันจะบ่กินนมเนาะ ต้องเข้าคู่กันนี่พี่น้อง15ละ15 15แต่ว่าตัวนั้น13เนาะ
แต่ก็แม่นนั่นยืนอยู่นั่น
โอ้แม่นี่ก็แม่นเออนี่แม่มีลูกบ่แม่นี่
มีคือกัน
ว่ามีแต่แม่ลูกจังไดบัดนี่ เท่าไหร่นี่ แม่นี่12หรือ13มันนี่หน่อยเองดินี่
ป๋า
มาเบิ่งใกล้ๆดู
บ่น้อยเลย
เนาะสูง135
เออสูง135
เท่าใดเท่าใดราคามัน
ดี
15คือกัน
ว่าจะเอาไปมูอยู่ฝั่งแดงตัวนี้
โอ้ตัวนี้บ่ขาย ขายแต่ซุ่มนี่แหละพี่น้องนี่เลือกเอาโลดนี่ มักตัวใดก็แม่ใหญ่ๆนี่15เนาะ
15กับ
นี่15กับลูกแม่นั่นก็15แม่นั่นก็15อัน12ก็13พุ่นย่างไปพุ่นซุ่มน้อยๆพุ่น
ตัวขาวพุ่นกับแม่นได้ยืนเล่ม
โอ้พุ่นก็แม่น
ลูกมันจักอยู่ไสน้ำมูนี่ละ
งัวยกคอกมาพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
098
098
492
492
4720
4720หอยหน้าผ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เหลือหาโคม
นี่เพิ่นว่าหาโคมสุดท้ายเด้หันบาทนี่บ่มีอีกเด้อบาทนี่นอกจากหาได้ไหม เบิ่งแน่ลูกมันว่าลูกแค้นพุ่นน่ะกากสากอยู่
มันบ่ได้พ่อหญ้าจักเทื่อ
โอ้ยงัวบ่เคยกินหญ้า เขาเจ้าเลี้ยงแต่เฟื่อง เอาผู้ใดสนใจพี่น้องโทรเข้ามาไว้ๆเด้เขาเจ้าขายเบิดก่อนได้นานโทร แตกยัวๆอยู่
มันมีเจ็ด
โอ้ยลูกน้อยๆนี่7 โต
แม่นกับเจ็ด
พุ่นน่ะพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะลูกน้อยมันแม่ ป้าเดี๋ยวมาออกพร้อมกันคักอันแน่เถอะพุ่นน่ะ แตกยัวเยียยัวเยียอยู่ว่ามันกระปู
หุ่นยางอยู่หุ่น
โอ้ซื้อแต่ลูกมันมาขายบ่
ขายอยู่ตัวละ2,500ล้วน
โอ้นี่ลูกบ่เนี่ย พวกนี้พี่น้องกองเอเลียอยู่แต่ลูกน้อยมัน ตัวละ2,500ลวดเลยว่าซั่นโอ้ย ป้าดงัว11แม่ห้าวบาน เบิ่งเนี่ยพี่น้องมันหันจอยจักหน่อย เพิ่นว่า11 300ว่าซั่น งัวโค้งสร้างเอาไปคุ้นต่อพี่น้อง งัวสาวแม่สาว แต่ว่ามันบ่เห็นเจ้าของเพิ่น ถึงว่าเถิกหน่อยเลยเพิ่นขายแล้ว ห้อยเผาสายันเนาะเอาเนาะ แต่ว่าเผาเด้ว่ามันเป่าเด้ เผาสายันพี่น้อง เพิ่นซื้อกันแล้วนี่ ยกคอกมาเจ้าบาทละนี่ โอ้เป็นฝูงเลย ป๊าดพี่น้องจักตัว
7 ตัว
7 ตัวนี่45,000พุ่นน่ะพี่น้อง แม่ลูกก็แม่น
โอแมนครับ
โอ้นี่บ่
แมน
โอ้ห้าตัวบ่
เจ็ดเจ็ด
ใช่อีกมือหนึ่ง
นี่เด้
โอ้นี่พี่น้อง7 ตัว คนตัวหนึ่งพี่น้อง ยกขอกมาเลย45,000ว่าติ ราคาห้องบ่นี่
ห้องก็ได้
เพิ่นว่า7 ตัว45,000ราคาห้องต่อรองไหนเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
0800
0800
950
950
615
615พี่น้อง ผู้ใดอยากโทรอยากได้ก็โทรเขาว่าทีมงานห้อยอินพี่น้องแม่นเบิดเลยนี่7 ตัว ราคาห้องต่อรองได้พี่น้อง
ใส่เบิดระบบ
บ่ เท่าไรราคามัน โอ้ 27,000 ป้อเจ้าเนื้อพี่น้องเนื้อลาย เพิ่นว่า 27,000 เนื้อลายอีหลี
เพิ่น12ได้สบายใจฟัง
เจ้าเนื้อเจ้าเนื้อเนาะ
ให้เพิ่น12ได้
ให้12ล่ะ ห่วย เพิ่นสิขายให้บ่ล่ะ12โอ้ยมันเนื้อบักลายเนาะ12จังเลย
ผมให้เพิ่นรอดเศร้าแนวแต่เราเพิ่นจะได้เศร้าแปด
โอ้เนื้อมันหลายมันใหญ่ๆควกงัวปีนี่เนาะ ปีกว่าๆเศร้าเท่าไหร่ก็ 27,000 ราคาห้องต่อได้เนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์0หยัง
962
062
279
279
7478
7478ห้อยหยังล่ะ
เอ็มเขาไล่
ห้อยเอ็มเฝ้าไร่เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดพอพันธุ์ก็ได้เด้อพี่น้อง งัวเลือดสูงอยู่เนี่ยพุ่นน่ะ ผู้ใดสนใจอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งพี่น้อง พุ่นน่ะ เฮ็ดพอพันธุ์ได้พี่น้อง นี่บ่
แม่นครับ
สองตัว 8,500
แม่น
โอ้
ถ้าจะได้ไปส่งกันเด้อเอาให้ค่ารถ
โอ้พี่น้อง
4,500 ครับไอ้ 5,000 กับ 4,000
5,000 กับ 4,000 มันก็เป็นเก้าว่าแม่นบ่
เอาพูดถึงว่า
โอ้พูดถึง
ส่งหน้าเพิ่นหน้าไปเอาเบอร์ไป
เอาคือจูงกลับขึ้นมาบัด
เอาลูกมันมาส่ง
โอ้ส่งตัวลูกมันมีลูกสบน้อยๆจังซี่ก็ได้
มันเสื่องแต่โอ้ยแต่อัน
โอ้มีลูกว่าซั่น
เจตนามันก็ยังเสื่องกันเนาะ
โอ้ยจักแล้ว
ได้เงิน300
หน่อยตัว
เงิน300ขายล่ะ
โอ้เป็นตะเลี้ยงนี่เนาะ
ครับลงเลยเด้
บ่เป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง เขาเจ้าให้ละซื้อเขาเจ้าซื้อเลี้ยงบ่
ครับซื้อเลี้ยง
เออแต่เลี้ยงอยู่ดอกซ้ำ
อาหารก็บ่ได้กินกินแต่หญ้า
ครับ โซหานี่เตะกันเหมือนเด้อ
แต่กี้เนาะญาติกันมันบ่เดี๋ยวนี้12
สองกับบ่เลี้ยง
ก็พอเลี้ยงไว้อยู่พี่น้องช่วงนั้นมันถือ
หายโซหานี่รุ่นนี่รวย
เนาะ
น้อยพ่อมเป็นแต่เลี้ยง
ซื้อไว้จัก10ตัวเนาะ เลี้ยงบาทนี่มันใหญ่มาแล้วโอ้เอาลูกมันเนาะ
กินก็น้อยมากมัน
บ่มีโอกาสรูปดอกเนาะซื้อราคานี่เนาะ
ตอนนี้ให้ซื้อเลี้ยงนี่บ่รูปได้เปรียบครับ นี่ งัวตัวละ13,000 14,000 ขายกันตัวละ
เนาะ
8,000 9,000
นี่ซื้อไปเลี้ยงบ่มีรูปเพิ่นว่า
รูป
เนาะ
รูปหลายเติบครับใครเลี้ยงงัวยามนี่
บ่
เศร้าจ้ะ
เศร้าโลดถ้าเลี้ยงยามยังรูปมันบ่
เฮ็ด11 10กองนี่ก็หาบนี้เนี่ย
บ่อ่านเนื้อแล้วว่าอ่านเลี้ยงนี่แหละมันงามอยู่มันพอเลี้ยงอยู่
เป็นว่าเฮ็ดเนื้อก็ได้ว่า
บ่
มันถือโลแล้วบ่จักบาทอย่างนี้
เนาะ 12เพิ่นขายกันอยู่ตลาด12,500แข้งขามันก็ดีเนื้อหนังมันก็ดีอยู่เนาะ แต่ว่างัวยังหน่อยอยู่ เป็นสายเลี้ยงพี่น้อง พี่น้องข้างเทิงผมก็มีงัวบ่ฮอด10 20ตัว มันก็มีงัวแบบจ่อยๆข้างใต้นี่ก็ มีอยู่กับบ่หลาย งัวมันบ่ค่อยเข้าตลาด หรือว่ามันขายยาก นายฮ้อยเพิ่นก็บ่อยากเอามาขาย บ่คือควายเด้พี่น้อง ควายนี่ โอ้ย ขายง่าย แต่ว่าราคาถูก แต่ว่างัวนี่แม่นเขาเจ้ามาซื้ออยู่ แต่ว่าเขาเจ้าซื้อบ่หลาย ซื้อไป มันบ่ซื้อเอาคือเวียด คือควาย คันเวียด อันควายนั่นเวียดซื้อแล้วเขาสิซื้อเหมาเป็นพ่วง เป็นพ่วงโลด แต่ว่างัวนี่เขาก็เลือกเอา เลือกเอาตัวอ้วนๆ จั่งเอา งัวหลายๆ พี่น้อง จะสะออนลูกมัน ออกมานี่เทื่อละ 10 พุ้นพี่น้อง รุ่นนี่ล่ะ ในคอกมันต้องได้เฮ็ดคอกพิเศษให้เพิ่นโลด แตกยัวเยียยัวเยียอยู่ลูกน้อยมัน แต่ว่าสมัยนั้นมันแพง งัวมันเป็นราคา ก็ตะสะออนอยู่ คู่มื้อนี่ก็สะออนคือเก่าล่ะ มันได้ลูกมาพี่น้อง เพราะว่างัวเฮาบ่ได้ซื้อ งัวเฮาเป็นงัวคอก ออกมาหลายยิ่งดีพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ แตกยัวๆ อยู่ เออ งัวน้อยๆ นี่ก็บ่แพงเด้พี่น้อง ราคาเพิ่น โคมแม่ลูกก็ 14 15 หนึ่งเด้ สมัยผมเลี้ยงแต่ก่อนนี่งัวแม่พันธุ์เป็น 10 เนาะ ออกมา ลูกแตกยัวๆ อยู่มื้อนี้พุ่นน่ะ ฮะ เพิ่นว่า 1,500 แม่มันเขาเจ้าพรากแม่ไปแล้วพี่น้อง มันสิกินนมไสล่ะบัดนี้ นี่ 1,500 เด้อพี่น้องเด้อนี่ ลูกแม่เด้ แต่ว่าผู้ใดคิดว่าสิเอารอด หานม นมกล่อง นมผง ส่งให้กินได้แล้วซื้อไปไว้พี่น้อง แม่มันเขาเจ้าขายแล้ว แต่ว่ามันสิกินนมไสล่ะบัดนี้ เขาเจ้าว่า 1,500 นึงเด้ ตัวนี้นั่น ตัวแม่อย่างดีเด้ มันเนี่ยมันหิวนมแม่ โอ้ ยายอยู่บ้านนั่นน่ะนะ บ้านหยัง ลาวว่าลาวอยู่บ้านศรีวิชัยนั่นนะ เจ้าอยากได้งัวน้อยนี่ เพิ่นสิขาย 1,500 เจ้ามีงัวอยู่ เพิ่นว่างัวเพิ่นลูกมันตายว่าซั่น พอดีลาวเอาลูกนี่ไปดูดนมต่อโลดนี่ เนาะ ลาวอยู่บ้านศรีวิชัย ลาวโทรมาอยู่หมู่บ้านนี่ มื้อก่อน นี่เพิ่นสิขาย 1,500 นี่ หากผู้ใดมีงัวออกลูกใหม่เนาะ เอาไปกินนำกัน มันให้กินอยู่เด้นี่
มันก็ให้กินเลยเนาะ
เนาะ ตัวแม่เด้พี่น้อง ตัวแม่หนึ่ง 1,500 1,500 หั่น แต่ว่าต้องมีแม่เด้อ ต้องมีแม่งัวที่ออกลูกใหม่คือกันเด้เนาะ จับแม่มันไว้ แล้วเอาลูกไปกิน เพราะว่าถ้ามันหิวมันก็ต้องหากินอยู่แล้วเนาะ
โอ้ย มันยังดูดกินเลยเนาะ
ดูดกิน นี่ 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 นี่พี่น้อง
แต่ก็งัวผมเนี่ย เนาะ อยู่คอกเดียวกัน แม่
1,500
แม่มันเก็บนมมาให้กิน มันไปกินของแม่นั่น
ก็นั่นแล้ว นี่แม่ นี่ตัวมันแม่ สำหรับคนไหนที่มีอัน เบอร์เด้ เบอร์ 0 เบอร์มาแม่ นภา นภา เบอร์บ่ไปแล้ว ลางเทื่อบ้านศรีวิชัยเขาเจ้าอยากได้อยู่
098
098
492
492
4720
4720 สำหรับคนอยู่ใกล้เด้อ
สำหรับคนอยู่ใกล้เด้
เสียอำเภอวานรสว่างนี่เนาะ เพิ่นว่าผู้ใดมีแม่งัวที่มันลูกกำลังดูดนมเอาไปใส่พอดีเลย โทรมา 1,500 เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาโลด งัวน้อยละมาหาห้อยหน้าผาไหลลุดๆ อยู่พุ่นน่ะ ตัวละ 1,500 ตัวละ 2,000 พี่น้อง งัวน้อย แม่แยกลูกแยกแม่บ่เกี่ยว ขายเบิดแล้ว น้อยคือได้ลูกไวแท้ โอ้ย ให้ลูกดูดนม น้อยอยู่แต่ว่ามีลูก มันมีน้ำนมให้ลูกกินบ่ล่ะ ห้อยไร เป็นแม่ลูกมันอยู่บ่ ฮะ มันคือให้ลูกดูดซั่น สาวจะได้คือมีลูกดูดนมอยู่ ฮะ แล้วตัวมันก็ยันเด้ โอ้ย เพิ่นว่าบ่แม่นแม่ลูกว่าซั่น <coughs> มันหันดูดกินนมเขา เป็นตาเลี้ยงง่ายอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าตัวละ 2,000 กว่านึงเด้
มักจังต่อ ผมบ่มัก เออ บ่เป็นหยัง คุยได้ คุยได้ เออ เอาไปเลี้ยงเหรองัว
ย่านรู้เป็นสนามนี่เถอะเว้ย
บางเทื่อมันก็ลุบเด้ ก็เคยลุบอยู่
งัวลาด
เคยอยู่
แต่ว่าลูกแดง สีแดง จักร้อยจักพันเหรอ
ซื้อ 2,000
โอ้ ซื้อมา 2,000 แม่ลูกนี่
แม่น
3,000 ก็ขายได้
ฮะ
3,000 ก็ขายได้
แม่น
อันเขาซื้อ
มีกำไร 500 ก็ขาย
โอ้ บ่เอาฮอดพัน
อันอยู่ในนี่เด้
โอ้ เพิ่นซื้อแล้ว 12
เออ
เพิ่นว่าถ้าอยู่ตลาดนี่ 500-600 ก็เอา
500 500
แต่ว่าหันไปส่งต้องเป็นพัน
โอ้ย บ่ขายแล้วก็สีนั่นเลย
เนาะ ต้นทุนมันน่ะ 12 ลูกแดงแดงพี่น้อง ลูกแม่อย่างดี
ลูกแม่ยังคักได้ แม่มาเอาเลยนี่ ของที่ถือ
มาเอาแม่แม่นี่ มาเอาของเถือกนี่
เออ
เพิ่นสิเอากำไร 500 นึงนี่
บ่ถึงนี่ก็
บ่ ความสูงก็สิ 120 22 23 25 23 บ่
ได้ดอก 120
120 กว่าอยู่พี่น้อง
นี่
ยืนเสื่องได้อยู่
แม่อุ้ม
อุ้ม ได้อุ้มเลยติ 12 ราคาต้นทุนเด้อพี่น้องเด้อ 12 ฟังคักๆ เด้อ เพิ่นว่า 500 เอากำไร 500 ก็ได้ แต่ว่าบ่ไปส่ง
บ่ไปส่งเด้อ ซื้อขาย
เนาะ ซื้อขายตลาดนี่เด้ กำไร 500 นั่น
นี่เด้อ เอาอยู่ในนี่เด้อ
เนาะ ของพ่อท่าน
บ่เอา บ่
เบอร์เฮาเบอร์ใดบัด
086
086
084
084
9002
9002 พี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเข้าสวนยางได้การพี่น้อง รุ่นนี้ กินหญ้าสวนยางบ่ทำลายดอก มันถึกๆ นี่แหล้วพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นว่าอยากได้ฮ้องไว้ 15,000 ราคาฮ้อง ยังต่อรองเลย พี่น้อง
ลูกแดงฟัน
ลูกแดง ลูกแม่อย่างดี
แม่น
นี่พี่น้อง เป็นงัวไทยเฮานี่แหละ แต่ว่ามันหันงาม
หญ้าก็บ่เลือกบ่ได้พุ่นน่ะ
คุณน่ะหญ้าพวดพวดอยู่ เอาไปเข้าสวนยางพอดีเนาะ เพิ่นฮ้องไว้ 15 ราคาเนี่ยต่อได้อยู่ ของชัยมงคลฟาร์ม เบอร์ติดต่อเบอร์
090
090
3571
3571
962
962 นี่พี่น้อง
งัว 30,000
ชัยมงคลฟาร์ม 15 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นฮ้องเด้อ บางขายบ่ฮอดดอก 125 งมก็ดีพี่น้อง เต้านมมันดีดี ลูกแม่อย่างดี สีก็ได้ เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามา
แสบตา
เนาะ